ดีทุกคนทุกท่านนะครับ
โอ้ยมอนมาเค้ก
มาเคสนะครับ
ยังสมเลยโทตัวละ
อันนี้ไม่อึบนะครับ
สาธุ
ไม่อึบเนาะ อ่า
มันโทษใจก็ได้
อายุเก้าสิบปรำเฮ้ย
เก้าสิบห้าปีไม่อึบ
ไปโทษมาไปโทษบน
อายุเก้าสิบห้า
ทำว่าว
เออ
ปี
เออนี่
มาถวายหลวงปู่สวงทำเองวะแม่นี่ทำ
เออ
ทำเองหลวงปู่สวงดลใจให้
เองเลย
อืม
ทำว่าวมาถวายจะมาหาลูกพระมหาเขตให้ทำว่าวมาถวาย
ความเป็นไปมาประวัติของแม่อึบหน่อยหลวงตา
แม่อึบเหรอนี่แม่อึบก็
เออ
เป็นอุ่งข้าวอุ่งน้ำหลวง
ไอ้ไม่เอิบ
อูข้าวอูน้ำหลวงปู่ผู้สร้างกระท่อมบ้าน
ปู่ อุ่งข้าวอุ่งน้ำบ้านในบัก
บะกะนิ
บักกะนิ
เนียว
วอ่ะ
วเออบักกะนิว
นี่แหละ
เออยำบนตุเธอโอ้ยเธอล่ะเธอ
นี่ อ่า
เจ้าของที่เลยทำกระท่อมให้บะกะนิวเรื่อง
บน เธอบนล่ะ
ตำนานขึ้นว่าวนั่นแหละนะ
ดำดำเธอบน
อ่า
อืม
เธอไงเราติดชักได้แล้วลูกบุญอังไหน
เออ ตรงจุดตำนานขึ้นว่าวนะต้นตอกอหลักนะ
หนึ่งบอกมีใบเนี่ย
แม่อึบ ตอนนี้ท่านอายุเก้าเก้าห้าปี
เก้าสิบห้าเก้าห้า
ปี
เก้าห้า
แม่ก็ตุยกบาลบ่เนี่ย
นี่กระบาลเราแค่นี้
ดักคอเออ
เออ
นี่กระบาลแค่นี้ตุ้ย
คอเออ
หลวงตาลองนับว่าวดูสิแกทำเองกับมือเนี่ยอายุ
แค่นี้ เออนับเป็นกำมือเลยเลย
ทำกับมือเลย
ทำถวายหลวงปู่กี่อัน
เออ
อ่าอ่า
ครับเนี่ย
นี่หนึ่ง
นับดูสิกี่อันครับหนึ่งอ่ะอ่ะ
มันสบายเลยเออสบาย
แม่อึบเก้าสิบห้าปี
เลยนิมิตนะเอ่อบอกว่าถ้าไปในมาไหนนะก็ให้ทำว่าวไปด้วยไปถวาย
อืม
ถวายไปถวายหลวงปู่ศรัทธาหลวงปู่มากเพราะหลวงปู่เล่น
เออเพราะจุดนั้นเป็นจุดต้นตำนานขึ้นว่าวนะ
ตำนานขึ้นว่าวตรงนั้นนะครับ
อ่าถ้าฤาษีนั่นแหละ
สาม
ตรงบักกะนิวนะครับ
ต้นบักเดียวนะอ่า
สี่ ห้
นั่นแหละแรก
ประมาณ
า
สุดแถวนี้เนี่ยก็ที่บ้านบักเดียวนั่นแหละ
เดี๋ยวรถเหลือประมาณบ่ายโมงแล้ว
หก
นะ
หก
อ่าเพราะปู่มานอน
เจ็ด
เจ็ด
พักอยู่ตั้งแต่พศสองพันห้าร้อย
แปด
แปด
สิบสอง ห้าร้อยสิบสามตรงนั้นนะ
เก้า
เก้า สิบ
สิบ สิบเอ็ด
เอ็ด
มัดมัด
ตำนานขึ้นว่าว
สิบสอง
สอง
สิบสาม สิบสี่
สี่หู
หนึ่งสี่
หนึ่งสี่
เอาไปมุนประมาณไป
สิบสี่
มันเรียกเมื่อเจ๊
อันบุญกฐินเอามารอบหนึ่งแล้วนะไหม
เรียบ
เออแต่เจ๊
โมรอบให้
มารอบหนึ่งแล้วเอามาไว้ถวายบุญกฐิน
อ่าแต่นี่วันนี้รอบรถใหญ่เลยสิบสิบสี่บาดาล
สิบสี่
หนึ่งสี่ก็ทะเบียนรถเก๋งนั่นแหละ
ตรง ตรงมันโยม
โอ้สิบสี่
นี่อะตรงก็รูปคลารูปอะไรนะ
น้องไห้
เคยเจ๊
นะครับอาสาธุ
แน่นอนนี่
ไม่อึบนะครับ ไม่อึบก็คือบ้านบักกะเนียวนะครับเคยถวายข้าวหลวงปู่สวงเหมือนกันนะครับ
อูข้าวอูน้ำหลวงปู่สวงเลย
อู่ข้าวอู่น้ำหลวงปู่อ่า
อูข้าวอูน้ำเลย
เออสร้างกระท่อมถวายหลวงปู่
ยุคนั้น เอ่อยุคนั้นก็จะมีเอ่อ
โอ้
นางสาวอึบคนนี้แหละนะแล้วก็แม่ชีแม่ชีมั่น
ไม่ชีมันอ๋อ
นะ อ่า ก็มีแต่ถ้าอยู่ทรงเสือเนี่ยเอ่อก็คือ
บ่ถ้าติงบ้านห้อง ก็มันเคยให้
แม่ขาว
เรา
นั่นแหละแต่ก่อนนั้น
ไม่
เพลกเราเพล
อ่า
ไม่อึบ
ไอ้อ่ะ อืม
แม่ขาววงพินิจแต่ก่อน
โอ้ยโชว์รูป
นี่
อ่า
หลวงปู่มาเนี่ยมาเลยนะวันนี้นะ
ในหลังนั้นมาก็ได้ไม่อึบนะไม่
ครับ เอา
อ่า
สาธุไม่อึบนะครับ เอฟ ซี จะได้รู้จักไม่อึบเนี่ยคือ บันบักกะเนียวทำว่าวมาถวายหลวงปู่เป็นคนที่ทำ
ฮัลโหล อืม ก็มีท่าน
เนี่ย
ไหนแม่
พระครูมหาเขตเห็นไหม
เธอโมดเนี่ยบอก
อ่ามีอึบ
อะไร
เธอโมดดัก
แล้วก็
สาธุสาธุ
อืม อ่า
อะไรนะแม่
มาบรรจบนะพบกันโดยเทพเทวดา
อะไรแม่นะ รูปภาพ
อืม
รูปบ่
รูปรูป
ก็อยู่ที่วัดของ
โอ้
นาเต้
ไอ้ท่านพระครูนี่
อ่า
เออวัดไอ้ทับทับนะ
สวนพุทธธรรมได้เหรอ
ครับวันนี้ก็
ติเออสมาธิ
แม่เอิบอายุ
ลองเธอเองหลับตาก็
เก้าสิบห้าปีเนี่ยทำว่าวถวายหลวง
ชอบเอ่อ
ปู่สวงเก้าสิบห้าปีทุกคนนะครับ
พิจารณาคือคือบุญผมเอ่อทำเธอเอ้ยเข้าใจครับ
เป็นอูข้าวอูน้ำหลวงปู่
ที่อยู่มันพิจารณา อ่าด้วยสมาธิ
สมัยก่อนก็เคย
บุญนะยืมเธอเลยเดี๋ยวคิดพลาดไม่ใช่ผมเลย
ดูแลหลวงปู่เหมือนกันนะครับทำกระท่อมถวายหลวงปู่นะครับ
เอ่อเป็นบ่เวียนะบ่คิด
บ้านบักกะเนียว
บักกะเนียว
เรื่องคลายมันเมียหม้ออะไร
บักกะเนียวนะครับ กะเนียวบักเคียวหักนะบ้านบักกะเนียวภาษาเขมรนะเคียวหักเนาะ
น่าจำทุกคน
เกี่ยวหัก
ข้าวสวยเกิน
อ่า
เคียวหัก นี่หลวงตาท่านจะถวายพระหลวงปู่
ไอ้จำเป็นทุกผม เข้าใจนะ
ดูทำมาสิบสี่อันไม่ใช่ธรรมดานะครับอายุ
แก้
สิบสี่อัน
อายุเก้าสิบปีแล้ว
พอหลวงปู่ดลใจให้ทำมาให้
เออเธอมันตักเมียเลยเออคนอย่างเมียเทียบเมีย
อ่าทำมาถวายหลวงตา
ทำมาถวาย
ธรรมดาเลยอ่ะ
เนี่ยมีความตั้งใจมาก
อืมนะครับ
นะด้วยความรักเหมือนลูกเหมือนหลานนะดูดิ เดินทางมา
เดินว่าผม จำจมูกสั้นนะ
มาถวายตั้งใจมาถวายนะครับ เอฟ ซี นะครับ หายากนะครับอายุประมาณนี้แล้วก็ทำว่าวได้ขนาดนี้นะครับเป็นจีวรล้วนไม่แน่อาจจะเป็น
ไอ้เรา
จีวร
จีวรหลวงปู่เลยก็ได้นะครับ
อ่าวัน
ใช
นี่
ไอ้กะ
่
พอสมัยก่อนก็หลวงปู่
มันก็เต็งอ่ะ
อยู่นั่นเลย
อยู่นั่นนะครับอยู่ในกระท่อมของท่านนะครับ
ไม่
แต่
เขาจำ
คิดว่า
ท่านก็อายุมากแล้วก็ไม่รู้ว่า
ได้เลย
คนมือบอกเนี่ยเรียกว่า
นะ อ่า
ดูทำจากจีวรทั้งนั้นเลยตัวนี้นี่
เนี่ย ไอ้คิด
เยอะ
ใช่
เนี่ยคิดเบ็ดน่ะ
จีวรเลยตัวนี้
เนี่ย
อืมนะครับ
ไอ้คิดแค่ทำอยากรุ่นนะเออเยอะไปสมจอกเนี่ยเออ
เธอทำวัน
อยากเรียกเนาะเออนะ
ทางทำมัน
สาธุอ่ะ
ก็จะ
เธอรวยปรับ
เดี๋ยวหลวงตา
ก็
ปรับ
จะทำพิธีถวายหลวงปู่
สมเพศจากเบียร์มันอยากไม่เข้าใจโรงเรียนแล้วก็
เออรวยรวยเด้อ
แทนแม่อึบนะครับ
เขาบาปเวียจะนักตูนเออนะ
น่าเบื่อใจเยอะเนี่ย
อาสาธุด้วยกันนะครับสาธุด้วยกัน
ยาแผล สาธุอายุวันนะสุขะพละอายุวันโนสุขังพลัง
สาธุ
อยากคิดรวยรวย
เป็นว่าจำ
นะ
รวย
มือ
โม
รวยรวย
สั้นผม
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เออรวยอักไปเคลียร์ไอ้นี่ ประมาณประมาณประ
นะ
จนโทร
เงินประ
โม
มาที่ผม
เทศ
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สงสัยจนดัล จนจนดัลเลยร้อยเอ็ดแต่ว่า
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัส
ดัลโทรมา
โอ้ยมาหน่อย
สะ ขยมสมรำลึกดลบารมี
មួយ
โอ้ย
คุณ
จำมือ
นี่ไป
พระพุทธบารมีคุณพระธรรม
เงียบแต่ว่านะ
ទេ
บารมีคุณพระสงฆ์
នាងកដៃ ប្រាំ
หน้า
บารมีคุณพระปัจเจก้พุทธเจ้าบารมี
โอ บานไปประ
ดูสเกต
คุณพระอริยเจ้าบารมี
อ่าหน้าแล้วรูปสเกตตัวเตียนเลยร้อยเอ็ด
คุณพระโพธิสัตว์บารมีคุณแม่คุณเอาบารมีคุณครูบาอาจารย์บารมีคุณเทวบุตรเทวดารุตามหารไสมรอยปรมัยพระองค์
ดิ่ง อยู่ลานก็เป็นการเดินสเกตเตอร์ นี่รอรถเออจ
ระลึกถึงคุณบารมีลูกครูทม
ไปลุยนาทำทาง
โลเอาทมคือบารมีโลเอาสวงเทวดาดักใด
ภาษากีตาร์นะ นะดูหนึ่งรถ
ไงเน่ไงเจียเวเลียบาน
ขอบเอ้ย
เออแม่ทางโยมเนาะ
สำราญคลวนสำราญจัด
จูดูจับยุบไปหนึ่งรถเลยนะเออ
แม่อึบ อายุเก้าสิบปรำชนำ สระบะกะเนียว
คือถ้าเคยเราเตอตักยุบเลยนะ
บ้านเกิด โยงอุป
เออ
เคย
ถาละโอบ้านจูนบายจูนสลอ
เออลูกตาบ้านมันน้อยแน่เอ้ยเนาะ
บ้านถวายสร้างกระตงกระตวม
นี่มันแน่เด้อ นี่มือชูตามมือเนี่ย
อ้อยลุเอา
สา
เออ
บ้านประปิงบรมัยโปรดศรัทธาเย็ดโยม
ธุ
ไงแน่ไงเจียวิเลียบ้านละโอบ้านดงจัด
เออแต่ปรับทา បើ សម្រាប់ដាក់ក៏ទៅមានទៅ ក៏เอาในพักเขาก็เอาដាក់កប៉ៅ อะ ថា អឺ
อ้อยแม่อึบ อายุเก้าสิบปรำ โมหนึ่งละโอตูดโมหนึ่งสวนพุทธธรรมสมเด็จทั่วโตพรหมรังสีโยแคลงโมถวาย
อืม ก็ เราสิเวียโม่คนเออบ่บ่เทโม่อ่ะ
บุญตนับ เพื่อเคารพคำนับนอบน้อมบูชาคุณบารมี
อ่าข้าง รถเทวดาគេកូនបើ ថា ទូគ្រឿងគ្នា
ละโอทมเหล่าสวงเทวดาเดไรสมบนบารมีจังหลายทั้งปวงแดลแม่อึบ
ទូកម្ម គវីគ្នាក៏ ទៅរួម មួយរក រឿងគ្នា เนาะ
แดเมียนจนกสันศรัทธาบริสุทธิ์ต่อคุณพระพุทธประทานพระสงฆ์ต่อคุณบารมีเหล่าทมเหล่าสวงเหล่าบ่
อืม อืม
ด้วยความศรัทธาสมบารมีทั้งหลายทั้งปวงนั้นสมประสิทธิพวพลังอนุเพียบออยคุณแม่อึบ
อืม อืม
อายุเวงกำแหงเจริญสุขภาพแข็งแรงเจียละอสนอสดสบายกำไม่กึนกำไม่ระเงีย
อืม
กำไม่กัดจึงงึดชื่อจึงกาชื่อจึงกวงพลังจัดพลังบอนบารมีเมียนโชเมียนเลียบเมียนเวียสนาบารบารเราเพียงหลายมหาสำไรสงความปรารถนาครุปการอายุวัฒโกธนวัฒโกสิริวัฒโกยสวัฒโก
ហើយ ក៏សត្វ ជន ខาย ទៅกับลูกตูนี่ ชนขายนี่อาศัยทัด
พลวัฒโกวรรณวัฒโกสุขวัฒโกโหตุสัพพทาทุกขโรคพยาเวราโสกาสัตถุจุปัทวา อเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุจาเตชะสาชัยยะ สิทธิทนังลาภังโสธิภคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุฒิจยสวาสตวัสสาจะอายุจชีวสิทธิภวันตุเตติปิโสภคเวียเปริยตุเทวา วิญญาณสัมปันโนติปิโสภคเวียเปรจันเทวาวิญญาณสัมปันโน อิติปิโสภคเวียเปรียงเกียรเทวาวิญญาณสัมปันโนติปิโสภคเวียเปรพุทธเทวาวิญญาณสัมปันโนติปิโสภคเวียเปรประหเทวา วิญญาณสัมปันโนติปิโสภคเวียเปรพุทธเทวาวิญญาณสัมปันโนติปิโสภคเวียประโสเทวาวิญญาณสัมปันโนติปิโสภคเวียประเสาเทวา วิญญาณสัมปันโนติปิโสภคเวียเปรราหูเทวาวิญญาณสัมปันโนติปิโสภคเวียพระเกตเทวาวิญญาณสัมปันโนสิริโภคา นามาสโยมหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเตสมกุลบารมีคุณพระศรีรัตนอุดาดไร สมประสิทธิพรชัยสิริโภคะความมั่งคั่งความเจริญรุ่งเรืองบุญใหญ่ลาภใหญ่จงสำเร็จแก่คุณแม่เอิบและลูกหลานสายฐานศรัทธาท่านสาธุชนผู้เจริญทั้งหลาย ในการทุกเมื่อเทอญ
สาธุสาธุ พิมพ์คำว่าสาธุทุกท่านนะครับ ก็ เป็นการ ถวายว่าวหลวงปู่สวงโดยแม่อึบอายุ เก้าสิบห้า ปีนะครับเป็นสายสถาธรรมมาถวายหลวงตามหาเขตให้มาหลวงตามหาเขตถวายหลวงปู่สวงต่อนะครับ
สาธุ
สาธุไงนะสา
เธอบอยเฮ้ยเอ้ยรวดลง
รถลังปะ ยายเคยเห็นไหมหลวงปู่สวง
อ๋อไม่ใจจองได้ก็เถอะ
อ่ายายเออ
เออ ทางทำมังสังขังอนิจจาเลยเธอรวยรวยรวยเด้อ
ไม่อึบอายุเก้าสิบห้าผูกแขนให้นะมีแต่ได้อย่างเดียวตอนนี้ ได้อย่างเดียวนะครับ
มีแต่ได้
มาประหมื่นประเศษหรือไง
บ้านโจรกันเนี่ย
เธอการเองเนี่ย
เธอนี่ยายทำ YouTube นี่เลยจ้ะ
สาธุ ไกล จักรา
ยายสาธุไม่อึบนะครับ
ไล่ทุ่มพอง เออสาธุ
ประทมยังใดกันนี่นะยายสาธุใหญ่เลยสาธุสาธุจ้ะ นี่เลขมงคลยัน
จากติด จากได้ช่วยจับจากจากได้สดับ
อันนี้หลวงตาปริศนาอะไรนี่
ไงแน่ไงแน่ไงอุ้ย
กระดับสิปรัก
วันนี้วันเสาร์
อืม
กำลังวันเสาร์เนาะ
อืม
มวยตะหนับ
สิบหก
มีสิบหกสิบหก
หนึ่งหก
วันเสาร์ก็วัน
วันนี้วันที่สิบหกสิบเอ็ดสิบเอ็ดพฤศจิกายนนะ
สิบหกพอดี
อืม สองห้า หกเจ็ด บุญตะนอบ ดับบุญ
ดอกบูน
นะ
บูนตะนอบดอกบูน
ดับบุญ
ก็สิบสี่
เจีย
นะครับ เอฟ ซี นะครับก็สิบ
เจีย เจีย เจีย
เจียเจียเจีย
เจีย
สิบสี่อันนะครับ
เจีย
คุณหมอ ลูสลาเด้ออยกันหมดตุกนะ
เออสุดยอด
นึกว่าลูก มันน่ากำ
เจียนะครับทุกคนยันนะครับ อันนี้เป็นเป็นยันนะครับเป็นไม่ใช่ ไม่ใช่ดวงตาให้เลขนะเป็น <coughs> เขาเรียกว่าว่าวสิบสี่อันที่เฉยครับ
แต่วันนี้มาถวายวันที่สิบหก
สิบหก
สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดพฤศจิกา สองห้าหกเจ็ด อันนี้มาถวายสิบถวายสิบสี่ สิบสี่สิบสี่สิบสี่เซียนสิบสี่อัน
เออที่สี่เออสาธุ
อ่าบุญตะนอบ
บุญตนอม
เออ
อ่าดับบุญอ่าภาษาเราว่าดับบุญ
ดอกบุญ
อ่าดับบุญ ดับบุญก็คือบุญตะนอบนั่นแหละ
บุญตนอมดอกบุญ
นั่นแหละภาษาป
ก็เคลงซ่าคงได้เคลงก็ดีสบัง
ิดาม เออสนามให้
เออ
สนอมเฮ้ยจ่ายาย
สบังกี่ว่า
สบองแล้ว
เออ
สบองลูกตาบ่นี่ที่ถ่ายยาย
ทุ
ยายสบองลูกตาบ่นี่สบองลูกตานี่
ฮะ
สบองลูกตาคือเปร่อบ่
อ่า
ดังๆเสียงดังๆ
เดยอยู่มาเคลงคือสบังสบังละเอาเนาะ
สบังรู้เอาล่ะ
สบองเราละเจ๊
เออประมาณ ได้ได้กินนี่โยตุกเก็บตุกบ้านเธอบน
เก็บ โอ้เขาว่า
ดีต้องเปลี่ยนไหน
เคยเก็บไว้หลวงพ่อเคยใช้
หลวงพ่อเคยใช้เก็บไว้
อ่าเก็บไว้ก็เลยเอามาทำเบ้าถวาย
ทำว่าว อ่าอันนี้คือสบงสบงหลวงตา
ฮะ ยกมือไปมุนขน้อยไอ้พอง
หลวงปู่เคยใช้นะนี่ครับ
เห็นไหม
นี่นี่มือจ้ะมือจ้ะ
อืม
จ้า
เออนี่ใช่ไหมหลวงตาดูสิ
ยกขน้อยไว้โมตุกถวายพองก็ได้
อ่าดูดิ
อืม สบงนะครับดูนะครับ
สมงปู่เคยใช้
สบงหลวงปู่เคยใช้แล้วมา
เออ
มาทำเบ้าไม่เก็บไว้นะ
เบ้า เออเก็บไว้
นี่คนลุงตานี่
อืม
นี่ของปู่เคย่ใช้อ่ะ
นี คน ชินโอ้ดัดได้ดัดพอกลัง
อ่า
สุติบอกอยู่เธอ
ยายบอกเอาไปซัก อยู่ตะบอกเอาไปซักแล้วมาทำ
เออ
หมดหรือยังยายมีเรือไหมสบงที่ว่า
ใช่
ของหลวงตาเมียนเมียนโนล่าปะเตี้ย
เออเออ
เมียนเอาให้เถอะ
คือ
โนล่าสบองโนล่าสบองโนล่าคนเรา
นี่สบายลูกตาประเดิม
นี่นะ อ่า แต่ก่อนบางคนก็เอา
อ่ะ
คือคือคือ
เอ่อผ้าอาบ
นี่ของหลวง
เอ
อะไรไป
ปู่
อสาธุ
ถวาย
นี่ให้ไว้เลยเนี่ย
ของหลวงปู่
อ่า
ชิ้นหนึ่งเนี่ย
ชิ้นหนึ่ง
ไปถวายปู่นี่แหละ
เออ
ครับถ้าใคร
ไอ้แม่อึบแกก็เก็บเอาไว้เออนี่ใบบางเก็บไว้มันก็ยังสดอะไรกันอยู่นะ
นี่
นะยังสด
นะก็เก็บไว้
เอามือฝากอะไรรู้สึกว่า
<laughs> ไม่ได้ใช้
เดี๋ยวถ้าใคร ถ้าใครมีบุญนะครับก็มาหาหลวงตาหลวงตาก็ได้ด้วยนะครับอยู่สวนพุทธธรรมนะ เอฟ ซี เพื่อ มีโชคลาภนะครับเบ้าหลวงปู่ไปตั้งไว้หิ้งพระนะครับเป็นบุญมากเลย